หลุดว่อน รูปงานแต่งไฮโซพ่อหม้าย มดดำเผยคำพูดบีน้ำทิพย์มั่นใจไม่ได้แย่งสามีใคร ดูท่าจะกลายเป็นมหากาพย์ซะแล้วสำหรับประเด็นของไฮโซฟลุคที่ออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับดารานางแบบสาวบีน้ำทิพย์พร้อมยืนยันชัดเจนว่าฝ่ายหญิงไม่ใช่นางเอกดังแย่งสามีชาวบ้านเพราะตัวเองได้เลิกราเด็ดขาดกับภรรยาไปแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งไม่ได้เป็นการหย่าร้างเพราะไม่ได้จดทะเบียนสมรสและไม่ได้จัดงานแต่งงานแต่ล่าสุดมดดำคชาภาได้พูดถึงประเด็นจากประโยคในคำแถลงของฟลุคที่บอกว่างานแต่งก็ไม่ได้จัดเป็นเพียงแค่การถ่ายรูปภายในครอบครัวเท่านั้น แต่หลังจากนั้นกลับมีรูปภาพงานแต่งของไฮโซพ่อหม้ายแชร์กันว่อนโซเชียลจนทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพียบและเห็นใจทางฝั่งอดีตภรรยาเพราะลูกคนเล็กเพิ่งคลอดได้เพียงแค่สี่เดือนนอกจากนี้มดดำยังเผยข้อความแชทซึ่งอ้างว่าเป็นบทสนทนาของอดีตภรรยาที่จับได้ว่าสามีนอกใจไปคบกับนางเอกดังแถมยังแชทไปถามสามีว่าคบกันเหรอ ทำไมเอาเข้ามาบ้าน มาขอเลิกทั้งๆที่เพิ่งคลอดลูกได้ไม่นาน ไปเที่ยวด้วยกัน ไปดำน้ำด้วยกัน ไม่สนใจอะไรเลย ส่วนทางสามีก็ตอบกลับมาว่าเสียใจมาก ผิดหวังมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น ส่วนอีกฝั่งนั้นเป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพที่ดี เป็นที่พึ่งทางจิตใจ และมีอีกแชทที่ทางอดีตภรรยาปรึกษากับทางเพื่อนเพื่อจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งนี้มดดำยังได้บอกอีกว่ารู้ว่าบีน้ำทิพย์ได้พูดกับเพื่อนที่สนิทว่ามั่นใจว่าไม่ได้ไปแย่งสามีใคร ส่วนงานนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอฟังจากปากทั้งคู่อีกครั้งแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ